คุณเชื่อไหมคะว่ากระเป๋าสตางค์ใบเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตการเงินของเราได้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ไม่ได้สอนแค่เรื่องเงิน แต่สอนวิธีการมองชีวิตใหม่ ให้เราอยู่กับความสุข ความมั่งคั่ง และความเรียบง่ายไปพร้อมกัน วันนี้แนนจะพาคุณมารู้จักเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้ ที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาลค่ะ เงินในมือคุณคืองบการเงินของตัวคุณในอดีต เงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณตอนนี้ไม่ใช่แค่จำนวนเงินค่ะ แต่มันคือผลลัพธ์ของชีวิตที่ผ่านมา ทุกการทำงาน ทุกการตัดสินใจ และทุกการใช้จ่าย ล้วนถูกรวมอยู่ในเงินที่คุณถืออยู่นี่เอง ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน จงเริ่มต้นที่กระเป๋าสตางค์ เพราะถ้าเราสับสนไม่รู้จะก้าวต่อไปยังไง จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดคือกระเป๋าสตางค์ค่ะ มันไม่ใช่แค่ที่เก็บเงิน แต่เป็นแผนที่ชีวิตที่จะบอกทิศทางอนาคต ถ้าเราเริ่มจัดการมันให้ถูกวิธี ทำไมคนหาเงินเก่งถึงใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาว เพราะพวกเขาให้เกียรติเงิน ธนบัตรถูกเก็บอย่างเรียบร้อย ไม่พับ ไม่ยับ ทุกครั้งที่หยิบใช้ก็สะดวก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ แต่เป็นทัศนคติที่ถูกต้องต่อเงิน และทัศนคติแบบนี้แหละที่ดึงดูดเงินเข้ามาหาเรา เงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์อ้วน กระเป๋าสตางค์ที่อัดแน่นไปด้วยใบเสร็จ บัตร หรือของไม่จำเป็น มันทำให้เงินรู้สึกอึดอัดค่ะ เงินก็เหมือนคน ถ้าที่อยู่ไม่สบายก็ไม่อยากอยู่ต่อ เพราะฉะนั้นจัดกระเป๋าให้โล่ง โปร่ง และเป็นระเบียบอยู่เสมอ กระเป๋าสตางค์ต้องห้าม กระเป๋าสตางค์ที่ขาด เก่าเยิน ซิปปิดไม่สนิท หรือซีบหมองจนไม่เหลือพลัง คือสิ่งที่เงินไม่ชอบเลยค่ะ ถ้าเรายังเก็บเงินไว้ในที่ที่ไม่ให้เกียรติ เงินก็พร้อมที่จะไหลออกไปเช่นกัน บัตรสะสมแต้มคือรอยรั่วของเงิน บัตรสะสมแต้มเหมือนจะช่วยประหยัด แต่จริงๆแล้วมันทำให้เราเผลอใช้จ่ายเกินความจำเป็น แค่เพื่อแต้มเล็กๆน้อยๆ สุดท้ายก็กลายเป็นรอยรั่วของเงินโดยไม่รู้ตัว เลิกพฤติกรรมซื้อเพราะถูก แล้วหันมาซื้อเพราะอยากได้ ของถูกแต่ไม่จำเป็นก็คือของแพงค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้จริง เงินก็แค่ไหลออกไปเปล่าๆ ถ้าซื้อเพราะชอบจริงๆ แม้จะแพงกว่า แต่ทุกครั้งที่หยิบขึ้นมา เราจะรู้สึกคุ้มค่าและมีความสุขเสมอ ถ้าอยากประหยัดจงซื้อของแพง ของคุณภาพดี แม้ราคาสูงกว่า แต่ใช้ได้นาน ทนทาน และไม่ต้องซื้อซ้ำบ่อยๆ ตรงกันข้าม ของราคาถูก คุณภาพต่ำ และอาจต้องเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ สุดท้ายเสียเงินมากกว่าเดิมอีก อยู่กับเงินก็เหมือนอยู่กับคน เงินก็มีความรู้สึกเหมือนคนค่ะ ถ้าเราให้เกียรติเขา ดูแลเขา ปฏิบัติกับเขาอย่างอ่อนโยน เงินก็อยากอยู่กับเราไปนานๆ แต่ถ้าเรามองข้ามไม่เห็นคุณค่า เงินก็พร้อมจะเดินจากไปเช่นกัน อย่าลืมว่าชีวิตมั่งคั่งเริ่มต้นได้จากกระเป๋าสตางค์ใบเดียว แล้วมาต่อกัน EP หน้านะคะ